วัสดีครับพบกับหมอ James Badminton นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวไม้บุกนะครับ นั่นก็คือ ไม้ Ryuga สอง Pro นะฮะไม้นี้เนี่ยเป็นไม้ สี่ ยู จี หก นะครับ อ่า สี่ ยู จี หก เนาะรองรับเอ็นได้สูงสุดเนี่ยสามสิบเอ็ด ปอนด์นะก็พอดีว่า เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ซึ่งอยู่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับเขาได้ส่งไม้นะฮะมาให้ผมได้ทดลองตีนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมยังไม่ได้ทดลองตีในเกมจริงๆนะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ผมไปกรุงเทพนะฮะผมได้ลงคลิป demo ในงาน Demo Day ให้ดูแล้วเนาะ ว่า feeling ตอนที่ไป demo กับเวลาตีจริงๆเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไป demo เนี่ยมันได้สัมผัส feel นิดเดียวนะฮะก็เลย อาจจะบอกอะไรได้ไม่สุดนะฮะการตัดสินใจมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะตีแค่ตีน็อกเนี่ยมันก็บอกค่อนข้างลำบากนะฮะเพราะว่ามันเป็นการตีฉาบฉวยเพียงแป๊บเดียวนะแต่มันก็พอให้เราจับ feel ไม้ได้ว่าเราโฮมันไหวไหมนะซึ่งตอนนั้นเนี่ย feeling ที่ได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็น Ryuga สองที่พัฒนาเรื่องความตามมือของไม้มากขึ้นนะฮะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมากนักนะวันที่ไป demo ที่กรุงเทพตอนนั้นนะนะรู้สึกว่าเออมันโฮไม้ได้ค่อนข้างไวนะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้ามาก feel เหมือนตอนที่เคยใช้ Ryuga สองนะแต่พัฒนาคือหน้าไม้มันนิ่งมากขึ้นนะก้านไม่ค่อยส่าย แล้วก็คืนตัวได้ไวกว่าเดิมนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัว Power Ring ตัวใหม่ด้วยนะฮะที่เขาบอกนะก็คือเป็น Power Ring Pro นะฮะ Power Ring Pro ก็จะเป็น Power Ring ตัวใหม่นะฮะ อยู่ในกรวยนี้เนาะก็จะยาวๆเลยนะเป็นสีแดงนะทีนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็จะเป็นล็อกยาวหน่อยนะก็น่าจะเพิ่มความนิ่มของไม้มากขึ้นนะฮะส่วน ดับเบิลยู อี เอส เนี่ยก็จะเป็น ดับเบิลยู อี เอส สองจุดศูนย์นะของเดิม Ryuga สองก็เหมือนจะเป็น สองจุดศูนย์ มั้ง ดับเบิลยู อี เอส ไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่าเขาล็อกตรงกรวยให้มันให้มันยาวและแน่นขึ้นนะมันก็เลยลดเรื่องความส่ายอะไรของก้านเนาะอาจจะช่วยเรื่องการคืนตัวได้เร็วขึ้นนะตามคอนเซปต์เนาะก้านกลางไปแข็งนะเกือบจะ stiff เลยเนาะก็ถ้าดัดดัดดู ผมว่าไม่ไม่ไม่แข็งเลยนะ อ่อนกว่าตัว h a w t e c เก้าพัน ที่เคยรีวิวไปอีกนะครับนะดัดง่ายเลยตัวนี้เป็นสไตล์ก้านไม้บุกที่ให้ตัวดีนะผมว่าน่าจะแข็งกว่าตัว Ryuga สองนะอันนี้บอกบอกชัดไม่ได้เพราะว่าตัว Ryuga สองผมขายไปแล้วนะเพราะว่ามันมีความหน่วงอะไรนิดนึงนะมันจะความตามมืออะไรเงี้ยเวลาคือมันตบดีบุกดีแล้วก็บุกจิกมากนะครับตัว Ryuga สองเนี่ยแต่สำหรับตัวใหม่เนี่ยมันมาแก้ปัญหาที่ว่าก้านมันอาจจะเวลาเราสะบัดสะบัดสั้นๆนะครับสะบัดสั้นๆ หรือว่าใช้หน้าจ้ำอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันจะมาลดเรื่องความหน่วงแขนนะก็คือถ้าเทียบก็คือให้เห็นในภาพง่ายๆคือสมมติว่า Nanoflare เจ็ดร้อยใช่ไหมมันมีการดึงแขนใช่ไหมว่าก้านมันอ่อนเนี่ย ไอ้ตัว Nanoflare แปดร้อย Pro เนี่ยมันก็คือก้านมันแข็งขึ้น มันก็มาแก้ปัญหาตรงนั้นแหละที่ก้านมันหน่วงช้านะครับเวลาเราคืนไม้กลับมาเพื่อเตรียมบุกเตรียมเล่นในลูกถัดไปอะไรเงี้ยเนาะตรงนี้ก็คือคอนเซปต์แบบนั้นนะฮะเนาะก็เป็นลายเกล็ดมังกรสวยเช่นเดิมนะครับสีม่วงดำนะครับนะ ก็ถ้าจับรูปดูนี้ก็จะเป็นลายเกล็ดมังกร ตัวนี้ก็ออกมาเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ นะก็มารีวิวละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับไม้ตัวนี้เนาะต้องบอกเลยว่ามัน มีเงื่อนไขในการใช้งานนะฮะตอนที่ผมไปลอง demo day ผมรู้สึกว่าผมโฮไม้ได้ง่ายมากนะ ก็คือว่าเขาน่าจะทำการโมอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละทำให้มัน friendly user มากขึ้นนะครับก็คือมีการถ่วง balance อะไรของไม้ให้มันโอเคให้มันใช้ง่ายเวลาคนทดลองอะไรเนี้ยมันจะได้ทำให้เออรู้สึกประทับใจนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากเกินไปเนาะแต่พอผมได้ลองของ เอฟ ซี ที่เขาส่งมาให้เนี่ยฮะวันแรกเลยก็รู้สึกว่าโอ้โห นี่มันเป็นไม้ที่ค่อนข้างหนักเลยนะฮะมันทิ้งหัวชัดอยู่ครับทิ้งหัวชัดอยู่แล้วก็ก้านมันไม่ได้แข็งมากนะฮะอาจจะแข็งว่าพอเดิมแต่ว่าเพิ่ม Power Ring Pro ไปนะเพราะฉะนั้นมันทำให้เวลาเหวี่ยงๆดูเนี่ยมันค่อนข้างจะทิ้งหัวเลยก็คือมันดึงมือผมไปค่อนข้างเยอะนะฮะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนวันที่เป็น Demo Day เลยนะฮะวัน Demo Day เนี่ยผมรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ perfect ไปหมดฮะวันนั้นนะตีรู้สึกว่าดีไปหมดนะวันที่ได้ทดลองนะ speed ลูกอะไรดีนะการคืนตัวไวทุกอย่างโอเคเลยกะซื้อแล้วตอนนั้นนะฮะแต่ก็ยังยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนเนาะจนกระทั่งเนี่ยฮะได้มาลองของ เอฟ ซี นะครับนะก็หนักครับวันแรกรู้สึกเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยผมร่างกายยังไม่ค่อยกลับมาด้วยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองยังไม่ได้มีแรงในการใช้ไม้ตัวนี้ได้มากนักนะพอนี้แรงเริ่มกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็พอจะโฮได้นะฮะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ไวเหมือนไม้สาย speed หรือว่าไม้ที่เราเล่นทุกวันนี้ทั่วไปเช่นแปดร้อย Pro สาม ยู ก็ยังรู้สึกว่าไวและโฮได้ง่ายกว่านะฮะทุกวันนี้ผมใช้ไม้บุกก็จะมีเอ่อ King Kong เนาะ King Kong เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี นะฮะอ่า เออแปดร้อย Pro สาม ยู นะโดล่าแซสไตนะครับเว็บสวอตเลียงแดนะครับตัว สี่ ยู แล้วก็ตระกูลได เอ็กซ์ เท็น Metallic นะของ victor ตัวนี้ก็บุกหนักฮะก็เป็นไม้ดาดที่บุกได้ดีอะว่างั้นแหละก็ชอบชอบมากเพราะว่าตอนไป demo ก็เลยก็เลยซื้อมาใช้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่งก้านจะอ่อนๆสไตล์แบบอารมณ์แบบ ที เค เอฟ นะอ่า ที เค เอฟ สาม ยู นะฮะ ที เค เอฟ สาม ยู ก็ก้านประมาณอย่างนั้นแหละอ่อนๆไม่ไม่ได้แข็งมากนะมีการให้ตัวในการเพิ่มพลังตบกับเกี่ยวลูกได้ดีนะฮะผมก็กว่าจะใช้มันได้เนี่ยก็โมหลายรอบมากโมนี่หมายถึงว่าปรับน้ำหนักนะปรับน้ำหนักกับปรับ balance นะครับอย่างไม้นี้เนี่ยผมพันกิบเข้าออก ห้าหกรอบได้กว่าจะรู้ว่าน้ำหนักไหนมันใช้กับไม้นี้ได้ดีที่มัน match กับตัวผมอะฮะนะอันนี้ผมก็พันกิบสองชั้นนะครับสองชั้นนะสองชั้นแล้วก็ใส่ตัวเอากิบผ้ามาถ่วงตรงท้ายเนาะอืมมันก็จะอยู่ที่น้ำหนักเนี่ยรวมกิบรวมเอ็นเนี่ยก็จะอยู่ที่น้ำหนักเกือบเกือบร้อยเลยนะร้อยร้อยกรัมนะครับ ซึ่งมันก็หนักเกือบเกือบ สาม ยู เลย ถ้าเทียบกับ แปดร้อย Pro ของผมเนี่ย สาม ยู เนี่ยผมโฮมันได้เนี่ยก็อยู่ที่น้ำหนักประมาณร้อยกรัมเช่นกันนะฮะ ไอตัว Ryuga ไอไม่ใช่ไอตัว King Kong เอ็กซ์ ทู เนี่ยผมก็โมมันไปเกือบร้อยกรัมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าแปดเก้าเก้า กรัมเลยนะตัวนี้นะ คือตระกูลไม้บุกเนี่ยผมพยายามจะใช้ประโยชน์จาก ความอ่อนของก้านแล้วก็น้ำหนักหัวนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากเสียความคล่องตัวไปมากไปนะผมก็จะดึง balance มันลงด้วยการ พันกิบอะไรให้มันหนาขึ้นใหญ่ขึ้นหรือไม่ก็ถ้ากรณีนี้ผมก็ไม่ได้ทำให้มันหนามากนักผมก็ จะใช้เรื่องของการถ่วงน้ำหนักเอาอาจจะหาเทปพันสายไฟอะไรมาพันถ่วงให้มันดึงน้ำหนักลงมาที่ด้ามจับนะหัวมันจะได้เบาลงหน่อยหนึ่งเนาะ เกมรับเกมดาดสวนอะไรเงี้ยมันจะได้ยังดีนะ แต่ด้วยความที่ก้านเป็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนตีไม้ก้านกลางครับนะมันก็ช่วยส่งเวลาเราสะบัดเคาะเนาะแล้วมี power ring มาช่วยอีกมันก็จะคืนตัวได้ไวนะฮะถ้าเทียบความแข็งก้านเนี่ยผมให้ไอเนี่ยถ้าดัดดัดดูนะ Ryuga สอง Pro เนี่ยอ่อนสุดเลย นะ อันนี้แปดร้อย Pro เนาะแปดร้อย Pro เนี่ยแข็งกว่านะแข็งกว่าระดับหนึ่งเลยนะ เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี อันนี้ก็แข็งกว่านะแต่ เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี จะอ่อนกว่าแปดร้อย Pro นะฮะแต่ เอ็กซ์ ทู แอล ที ดี เนี่ยจะแข็งกว่าตัว Ryuga สองนะครับอันนี้เก้าสิบเก้า Pro ของรุ่นพี่ผมเนาะพอดีผมขายต่อให้เขานะฮะเขาส่งมาขึ้น N นะฮะอ่าเขาก็ Pro เนี่ยรุ่นพี่ผมจะถนัดใช้อันนี้เป็น สี่ อยู่เนาะ ก็เขาใช้ที่น้ำหนักแปดสิบแปดกรัมแล้วเขาโฮมันได้นะฮะแต่อย่างผมเนี่ยผมใช้ไม่ไหวฮะผมต้องดึงผมต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปให้มันเกือบเกือบร้อยกรัมอ่ะผมถึงจะถือไม้เนี้ยไหวนะแปดสิบแปดกรัมเนี่ยทิ้งหัวชัดเจนเลยนะเก้าสิบเก้า Pro ก็เป็นไม้ในอดีตไปแล้วนะฮะ ไม้โมโมตะนะฮะสีขาวเนาะ White Tiger สายบุกจะชอบครับสายบุกสายตบสายทุบเนี่ย นะก็คือพี่เบสนะฮะคนที่จะหัวฟูๆหน่อยนะฮะดูเกาหลีเกาหลีหน่อยนะก็เขาใช้ไม้เนี้ยไล่ตบก็ต้องมีแรงระดับหนึ่งนะต้องฟิตระดับหนึ่งกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงนะถึงจะโฮไม้เนี้ยไหวนะครับก็โดยรวมนะเกมโดยรวมก็ลูกบุกไม่มีข้อติเลยนะบุกได้ดีคมนะครับคมเหมือน Ryuga สองตัวเก่าเลยนะบุกได้คมแล้วก็รุนแรงพละกำลังเยอะนะฮะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า นุ่มนะครับให้ทายว่าขึ้นเอ็นอะไรอ่าผมยังไม่ได้เฉลยคลิปที่ลงก่อนหน้านี้ <laughs> ก็คือไม้ตัวนี้นะฮะก็คือไม้ตัวนี้นี่แหละนะ Ryuga สอง Pro นะครับขึ้นเอ็นเป็นพระเจ้าของเก่าขึ้นเป็น บี จี หกห้า นะครับ บี จี หกห้า ยี่สิบแปด ปอนด์สี่ปมนะไม่ได้ pre-stretch นะครับเสียงเป็นงี้ ร่วมเดือนและเอ็นตัวเนี้ย ยังแน่นอยู่เลยนะฮะยังไม่ยังไม่ขยับเลยเป็นเอ็นเส้นใหญ่ ใหญ่มากๆซึ่งปกติเนี่ย impression ผมกับ บี จี หกห้า ของ Yonex เนี่ยผมตีไม่ได้เลยไม่ว่าไม้ไหนผมก็ไม่ขึ้นนะผมยอมไม่ขึ้นเลยเพราะว่า ถ้าผมขึ้นยี่สิบแปดปอนด์หรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกปอนด์ผมตีไม่ไป นะฮะผมตีไม่ไปแล้วมันตื้อมากนะมันโฮลูกค่อนข้างมากมันเป็นเอ็น control ที่หนามากแล้วตีไงก็ไม่ขาดแล้วมันก็มีแต่จะยืดตัวนะครับมันเป็นเอ็นทนนั่นแหละนะมือใหม่หรือว่ามือนักกีฬาที่เขาขึ้นสูงเนี่ยเขาอาจจะชอบมากนะฮะเพราะมัน control ได้ดีนะแล้วก็เสียงบุกแน่นนะครับนั่นแหละก็คือ impression เดิมของผมใน บี จี หกสิบห้า ผมไม่เคยใช้มันได้เลยนะผมตัดทิ้งหมดเวลาเคยขึ้นนะนะขึ้นมาหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ประทับใจอะไรนะฮะแต่พอเอามาขึ้นไม้นี้ยี่สิบแปดปอนด์ด้วย บี จี หกสิบห้า โอ้โหแม่งพอดีนะตอนแรกที่ยังใช้มันไม่ได้ก็คือช่วงแรงน้อยๆช่วงที่ผมป่วยเนี่ยก็ยังใช้มันไม่ได้แต่พอ ปรับ balance ปรับ อะไรแล้วเนี่ยปรับ balance ปรับน้ำหนักแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยว balance ผมจะอยู่ที่ ตรงตัว R นะตรงตัว R เนาะเผื่อเพื่อนๆใครจะใช้ตามนะร้อยกรัมแล้วน้ำ balance อยู่ที่ตัว R เนาะ grip ไม่ได้ใหญ่มากนะเป็น grip ยางของ เอส เอล นะพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกลายว่าเฮ้ยเราใช้ บี จี หกสิบห้า ได้เฉยเลยนั่นเป็นไม้แรกที่ผมตีด้วย บี จี หกสิบห้า ได้นะตอนแรกน้องเขาจะให้ผมขึ้นให้ใหม่เนาะน้องเขาบอกว่าเอ้ยพี่ขึ้นให้ใหม่เลยผมตีมันไม่ได้เออผมรู้สึกว่ามันต้องขึ้นสามสิบปอนด์ขึ้นให้ตึงกว่านี้หน่อยเอ็นมันยังไม่ใช่นะเออแต่ผมก็ตอนแรกผมก็ตีไม่ได้เหมือนกันวันแรกๆที่ได้มานะเออผมงงเลยแบบตอนที่แบบไป demo วัน demo เฮ้ยทำไมตีได้วะเออนั้นเขาน่าจะใช้ บี บี เอส หกสิบหก Nano หรือไม่ก็ใช้ เอ็น ที่มันเส้นเล็กๆอ่ะเออแล้วการขึ้น เอ็น น่าจะดีแล้ว weight balance มาดีแล้วนะเขาเลยเอามาให้ demo นะฮะเอามาให้ test มันเลยฟินมากวันนั้นนะพอมาจับไม้น้องคนที่เขาให้มาโอ้โหมันโคตรตียากเลยไม้อะไรวะเนี่ย <laughs> เออแล้วเราก็รีวิวไปแล้วด้วยสิผมว่ามันต้องปรับนิดนึงไม้นี้เป็นตระกูลไม้บุกนะครับเป็นไม้บุกอารมณ์แบบ ที เค เอฟ อะไรเงี้ยนะ ที เค เอฟ ความยากในการใช้งานผมว่าก็พอๆกับ ที เค เอฟ Henda Setawan สาม ยู เลยนะเพราะว่าน้ำหนักมันก็จะไปกองอยู่แถวๆเวลาผมโมตัวแปดร้อย Pro ให้มันเป็น สาม ยู มันจะขึ้นไปถึงร้อย ร้อยกรัมเลยนะ Henda Setawan สาม ยู นั้นผมก็ประมาณร้อยกรัมผมถึงจะใช้มันได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนเนาะว่าคุณจะใช้น้ำที่น้ำหนักไหนหรือ balance ประมาณไหนก็พอผมตั้ง weight balance ได้แล้วเนาะ ปรากฏว่าเอ็นไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะมันยังตึงยังใหม่อยู่นะเออก็ได้ลองตีมาประมาณสองอาทิตย์เนาะก็ ก็หยิบมาใช้บ้างนะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ค่อนข้างกินแรงอารมณ์กินแรงประมาณเท่าเท่า X-Force ร้อยของหลิงหนิงอะนะตัวนี้นะอืมอารมณ์นั้นนะครับถ้าถ้าเทียบกับ Ryuga สองอะตัวนี้ผมก็ต้องบอกว่าน่าจะกินแรงน้อยกว่านะเพราะมันคืนตัวได้ไวกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยดึงกล้ามเนื้อมากนะนะ sweet spot อะไรก็พอๆกับ Ryuga สองนะฮะนะไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างหรือว่าใช้งานยากหรือง่ายขึ้นอะไรแต่สิ่งที่รู้สึกได้ชัดๆก็คือมันคืนตัวไวขึ้นนะทำให้มันประหยัดแรงขึ้นมานิดนึงนะอารมณ์ว่าถ้าเทียบแบรนด์ลีนิงก็ถ้า Ryuga สองก็จะเปรียบได้เหมือน X-Force เก้าสิบ Max Dragon นะแต่ถ้าตัวนี้ก็จะเปรียบได้เหมือน X-Force ร้อยนะฮะก็คือมันคืนตัวไวขึ้นนะเป็นในทางไม้ balance มากขึ้นแต่ยังมีน้ำหนักที่หัวอยู่ยังบุกได้รุนแรงอยู่นะครับคืนตัวได้ไวก็นั่นแหละฮะจะอารมณ์ประมาณนี้สำหรับไม้ตัวนี้นะเป็นไม้สายบุกนะลูกกระชากลูก save ทำได้ง่ายและนุ่มมือมากนะปกติเอ็นตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างตื้อสำหรับผมเนาะแต่พอมาขึ้นไม้เนี้ยขนาดขึ้นเอ็นตื้อนะแม่งยัง พุ่งขนาดนี้แปลว่ามีโอกาสล้นนะถ้าผมไปขึ้นเอ็นเส้นเล็กๆนะเพราะว่าจากในคลิปเนี่ยผมจะงัดเยอะมากเพราะว่าไม้มันหนักแล้วผมยังแรงไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้ผมก็จะเน้นแบบตี safe ตีกระชากตีงัดเพื่อให้มัน safe ไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ลูกมันตื้อนะฮะผมก็จะตีอย่างนั้นแหละถ้าเขาตีเสียเองก็ปล่อยเขาเป็นสไตล์เนี้ยเล่นแนว defense แล้วก็หาโอกาสบุกเอาหาโอกาสทำแต้มเอาถ้าเกิดเขาเขาตีมาไม่ถึงหลังผมก็ใส่เลยอะไรอย่างนั้นนะมันถ้าตีสไตล์เอนโดได้นะสมัยเอนโดใช้ร้อยแซดนะถ้าผมตีเอาไม้นี้มาตีสไตล์นั้นนะเหนียวถึงว่าเราคุมเกมรับได้ดีด้วยไม้นี้นะดีดไปหลังดีดสูงอะไรเงี้ยแล้วเขาหมดแรงหรือเขาตีเผลอตีพลาดมาไม้นี้พร้อมทุบเสมอนะครับแล้วทุบมันด้วยนะฮะถ้าเทียบกับเก้าเก้า Pro เหรอผมว่ามันคนละ gen คนละแบบกันแล้วเก้าเก้า Pro มันมันตะไก่มันห่างอ่ะมันจะตีแล้วมันจะอีก feel หนึ่งถามว่ามันไหมมันก็ยังคงความมันความดิบในแบบเก้าเก้า Pro นะซึ่งก็ตีง่ายขึ้นกว่า Astrox เก้าเก้าตัวเดิมนะครับแต่ถ้าให้เทียบ มันเทียบไม่ได้แล้วผมว่า speed ลูกอะไรเนี่ยไอตัว Ryuga สองมันดีกว่าเวลาดาดเวลากระแทกอะไรไปเนี่ยนะหรือไม่ก็เวลา save อะไรไปกระชากอะไรไอตัวนี้มันทำ speed ลูกได้ดีกว่านะฮะมันไม่ได้พุ่งแบบเท่าพวกเออแปดร้อย Pro อะไรอย่างงี้นะอันนี้ speed จะพุ่งกว่านะอันนี้มันมันไม่ได้พุ่งระดับนั้นนะแต่มันคุมหน้าไม้คุมวิถีลูกได้ง่ายนะมันทำให้ลูกเนี่ยแฟลตระดับเน็ตเนี่ยได้ง่ายนะฮะอาจจะเป็นเพราะ grip ด้วยอะไรด้วยเนาะแต่มันให้ความหนักหน่วงเนี่ย ผมว่าไม่ได้แพ้ Ryuga Metallic เลยนะ อืมเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยผมได้ไป demo day ซึ่งเขามาตัดที่เชียงใหม่ได้ลองหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปนะฮะ Ryuga Metallic นะฮะ ที ที วาย ไทยสยิงสีม่วงขาวอันใหม่เนาะแล้วก็ที่ออกมาล่าสุดเนี่ย Aura Speed เก้าสิบ เค Metallic ของ Antonsen ผมก็ลองแล้วนะฮะ Panda สี่ ยู ลองแล้ว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะฮะ Hypersonic Plus สี่ ยู นะตัว Hypersonic Plus สาม ยู เนี่ยผมยังไม่ได้ลองสักทีเนาะเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าที่หลังนะครับแต่สำหรับ Ryuga สอง Pro ผมว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยถ้าคุณปรับตัวมันได้ผมว่าไม่ได้ใช้ยากกว่า Metallic นะ น้ำหนักผมรู้สึกว่าไม่รู้สิผมถ้าถ้าถ้าให้ผมเชียร์เนี่ย บางคนอาจจะชอบ Metallic คือผมรู้สึกว่า Metallic มัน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 คล่องตัวกว่านิดนึงนิดนึงนะแต่อันนี้มันจะเป็นสไตล์ตบมุดอ่ะมันต้องคนที่ชอบ Ryuga สองเป็นคนเดิมอ่ะแล้วมาอัปเกรดเป็นตัวเนี้ยมันผมว่า Ryuga สองหักอ่ะคุณเปลี่ยนอัปเกรดเป็นตัวเนี้ยจะโอเค Ryuga Metallic มันจะเป็นอีก feel นึงเลยมันมันอีก feel นึง <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันเออแต่มันก็ดีมันเป็นสไตล์ไม้บุกเหมือนกันเนาะถามว่าตีคู่ตีเดี่ยว ก็คือได้ทั้งคู่แหละคือถ้าคุณมีความแข็งแรงมันก็จะอารมณ์แบบใช้ร้อยแซดอ่ะเออ Ryuga Metallic หรือไม่ก็ Ryuga สอง Pro ก็จะเป็นอารมณ์ใช้ร้อยแซดอะครับเน้นทุบนะฮะเล่นเดี่ยวก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาใช้หน้า jump jump smash ผมว่าลูกมันลงเร็วดีนะมันมีน้ำหนักหัวแล้วก้านช่วยนะฮะอารมณ์เหมือนใช้ ที เค เอฟ อะแต่ตัวนี้ตบแรงกว่านะตบแรงกว่า ที เค เอฟ ออกแรงเท่ากันเนี่ยไอตัวนี้ลูกมันจะหนักกว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะอืมก็ไม่ได้นุ่มไม่ได้เจ็บอะไรเนาะแต่ถ้าถ้ากล้ามเนื้อคุณมันรับการงออะไรอย่างนี้ได้ไม่มากมันจะดึงแล้วมันอาจจะมีการปวดล้าตามมาได้ในวันถัดไป นะแต่ถามว่าความสะเทือนความอะไรมาถึงมือเนี่ยนี่ขนาดขึ้น บี จี หกห้า มันก็ยังไม่ได้สะเทือนอะไร มันนุ่มสไตล์กรวยใสอยู่แล้วครับนะก็เป็นสไตล์ของ victor เนาะส่วนคิงคองไม่ขอเทียบแล้วกันไม้นี้แม่งแข็งนะฮะแข็งผมต้องใช้พลังเยอะมากสำหรับไม้นี้นะตอนนี้ก็ยังเล่นยังได้ไม่ full เท่าไหร่ผมต้องพันกิบผ้าเท่านั้นเนาะกิบยางเอาไม่อยู่ฮะโอ้โหแข็งแล้วเป็นไม้พลังเลยแหละไม้เนี้ยแล้วทนมากนะ เวลาผมไปตีกับคนที่ไม่คุ้นเคยเนาะกลัวบวกไม้ผมว่าไม้นี้แหละไปลุยนะครับนะ เพราะมันก็ถ้าใส่จริงๆเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไร generate power ได้ค่อนข้างรุนแรงนะฮะแต่แรงมันก็ต้องมีด้วยนะวันไหน on air วันไหนทำงานดึกนอนน้อยก็ไม่แนะนำให้เอาลงไปใช้นะครับไม่ เหนื่อยแน่นอนนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะเหมาะกับคนที่เล่นเดี่ยวได้คู่ได้นะแต่ต้องมีความแข็งแรงนิดนึงเนาะมือใหม่ถามว่าแนะนำไหมไม่แนะนำนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่แล้วอยากลองสายบุกก็ลองก็ได้ครับนะลองก็ได้เพราะมันก็เป็นไม่ได้บุกจ๋าขนาดนั้นมันก็ยังเป็นแบบบุกที่มาทาง balance แล้วแต่ว่าคุณจะต้อง weight balance มันดีๆนะเออยิ่งถ้าเป็นมือใหม่กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเนี่ย มันไม่เจ็บก็จริงแต่มันอาจจะดึงดึงดึงพอมันดึงไปเยอะดึงไปเยอะเนี่ยดึงน้อยกว่า Ryuga สองแล้วนะแต่ถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆใช้เกมหนักๆเล่นนานๆเนี่ยมันต่อไปแลคติกคั่งนะกล้ามเนื้อฉีกขาดเล็กน้อยคุณก็อาจจะปวดได้สู้คุณไปใช้ไม้ speed ไม้ balance มันก็อาจจะตอบโจทย์กว่าอย่างเช่นพวก Hypersonic Plus อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ร้อย เอ็กซ์ อย่างเงี้ยนะโอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยเนาะก็ถามเข้ามาได้นะครับหมอ James Badminton ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ